สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยพี่น้อง มื้อนี้เอาบรรยากาศตอนแลงๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กชาว YouTube นะจ้ะ นี่ล่ะจ้าพี่น้องเฮาก็จะเลี้ยงงัวของเฮาอยู่แบบนี้ล่ะ เฮาเฮาสิเอางัวของเฮาเข้าคอกแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็จะคอยปล่อยเลี้ยงลัดลงไป หน้าคอกเฮา บรรยากาศของเฮาจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง นี่แหละฟาร์มของเฮาก็จะเป็นแบบนี้แหละฟาร์มนาดงฟาร์มนาดงฟาร์มของเฮาจะเป็นแบบนี้ฟาร์มนาดงก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องกว้างขวางแบบนี้แหละ นี่แหละ นี่แหละจ้ะเฮาก็จะเลี้ยงงัวของเฮาอยู่แบบนี้แหละ นี่ยามแลงๆค่ำๆที่มันจะอยู่ดีพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับสาวอุดรคนบันดงคือเก่าคือเดิมแหละพี่น้องเอ้ยเอาภาพบรรยากาศตอนแลงๆตอนค่ำๆตอนจะเอางัวเข้าคอกมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะจ้ะบรรยากาศบ้านๆแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกของเฮาแบบนี้แหละเป็นจะเป็นอากาศแบบนี้แหละ เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง อันท้องฟ้าก็จะโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยจ้ะค่ำมาแล้วก็ตอนนี้ก็จะประมาณ ใกล้จะหกโมงแล้วพี่น้องหรือคาดการณ์ว่าน่าจะหกโมงแล้วล่ะเพราะว่าตะเวนมันเริ่มจะลับขอบอันนี้แล้ว คอยสังเกตเอาอยู่ตะเวนได้พี่น้อง สังเกตเบิ่งอยู่ตะเวน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เขามารับเบิ่งรับชม อัน แล้วเนาะจ้าพี่น้องขอฝากได้เด้อจ้าฝากกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง กดติดตาม กดเมนกดคอมเมนต์กดแชร์กดถูกใจออกให้เฮาได้เด้อพี่น้องเพื่อจะได้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยเนาะ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอฝากได้เด้อจ้าเฮาก็บ่มีหยังมาฝากมาตอนดอกเฮาก็นอกจาก การทำคลิปให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมไปเรื่อยๆนี่แหละจ้าคลิปใดดีๆคลิปใดมีสาระเฮาก็จะ มาเว้ามาบอกพี่น้องสู่ฟังเนาะ มาแนะนำมาบอกกล่าวกันให้รับรู้กันเกี่ยวกับการเลี้ยงงัว ว่าเฮาเฮ็ดจังไดจังไดเลี้ยงให้มันเป็นระบบระบอบแบบใดแบบใดนะพี่น้อง เพื่อ หลายคนคิดอยากเลี้ยงงัวเพื่ออยากเอาไปเป็นแบบอย่างนะพี่น้อง เพราะว่าฟาร์มของเฮาเฮาก็จะเลี้ยงเป็นแบบ เลี้ยงให้มันเป็นแบบระบบ เป็นระบบระเบียบเพราะว่างัวเฮามันก็จะได้มีเวลาพักผ่อนพร้อม ยามมื้อแลงเฮาก็จะปล่อยงัวเฮากินหญ้าแบบค่ำๆแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าอากาศเย็นๆงัวเฮามันจะกินหญ้าได้เต็มที่ มันก็แทะเล็มกินได้เต็มที่ถ้าเกิดอากาศร้อนๆมันจะบ่ค่อยกินหญ้ามันจะย่างนะพี่น้องเฮาก็เลยต้องสละเวลาตอนค่ำๆมาปล่อยงัวเฮากินหญ้าจังซี่ล่ะงัวเฮาก็จะอยู่ดีพี่น้องนี่ล่ะเฮาก็จะอยู่แบบนี้เลย จักหน่อยเฮาก็จะไล่งัวเฮาเข้าคอกเลยพี่น้องไล่เข้าคอกแล้วเฮาก็จะก่อไฟให้งัวเฮาเนาะเพื่อไล่ยุงไล่แมลงไล่ หินไล่สัตว์ต่างๆที่มันสิมากัดงัวเฮานั่นแหละพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ะฝากกด ติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ช่องสามแม่ลูกพากินพาเที่ยวพาตะลุยก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะนอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขามารับเบิ่งรับชมที่เขามาให้เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ะจังไหนก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าหวัดดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ